สวัสดีครับ พี่กิตนะครับสำหรับคอร์ส Bio ร้อย สอบเข้าสอวนชีวะค่ายหนึ่งของพี่นะครับก็จะเป็นการสอนนะครับเนื้อหาทุกบทเลยอย่างละเอียดนะครับ ซึ่งการสอนของพี่เนี่ยจะเน้นไปที่ concept นะครับแล้วก็การเชื่อมโยงเนื้อหาทุกบทเข้าด้วยกันนะครับสำหรับการเรียนต่อยอดในระดับสูงต่อไปครับเนื้อหาในคอร์สนะครับจะมีทั้งหมด หก part ด้วยกันนะครับ part ที่หนึ่งเนี่ยพี่ก็จะสอนเกี่ยวกับชีววิทยาของเซลล์นะครับ เนื้อหาใน part หนึ่งเนี่ยเป็นเนื้อหาที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการเรียนต่อยอดใน part ต่อๆไปครับสำหรับใน part ที่สองนะครับก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ genetics หรือว่าพันธุศาสตร์นะครับเราก็จะเรียนรูปแบบของการถ่ายทอดในลักษณะทางพันธุกรรมนะครับตั้งแต่ระดับยีนนะครับจนไปถึงระดับของโมเลกุลนะครับแล้วเราก็จะได้เรียนเทคโนโลยี
Okay.
ดี เอ็น เอ ต่างๆด้วยครับ part ที่สามนะครับจะเป็นการสอนเกี่ยวกับชีววิทยาของพืชนะครับก็จะมีโครงสร้างของพืชนะครับแล้วก็กลไกการทำงานของพืช ไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงน้ำและอาหารนะครับการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับแล้วก็ในส่วนของฮอร์โมนพืชสำหรับใน part ที่ สี่ และ part ที่ห้านะครับจะเป็นการสอนเกี่ยวกับชีววิทยาของสัตว์นะครับซึ่งก็จะได้เรียนตั้งแต่ระบบย่อยอาหาร ระบบหมุนเวียนเลือดนะครับไล่ไปจนถึงระบบประสาท ระบบเคลื่อนที่นะครับแล้วก็พฤติกรรมของสัตว์นะครับและใน part สุดท้ายนะครับก็จะเป็น part ที่เราเรียนเกี่ยวกับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต แล้วก็หลักของนิเวศวิทยาเบื้องต้น นอกจากนี้นะครับในคอร์สเนี่ยก็จะยังมีการเฉลยข้อสอบย้อนหลังนะครับตั้งแต่ปี หกสาม หกสี่ หกห้า แล้วพบกันเร็วๆนี้นะครับ